นี่ของชิ้นแรก ทันทีที่เข้างานกาชาดนะครับ
ในงบ 1,500 บาท มาดูกันครับว่า 1,500 บาทเนี่ย ผมจะได้อะไรติดมือไปบ้าง
สวัสดีครับ วันนี้ผมไบรท์แบนแบ็กจะพาทุกคนมาสำรวจเกมในงานกาชาดกันครับ ว่ามีอะไรบ้าง หลายๆคนอาจจะสงสัยเหมือนผมใช่ไหมครับ ว่าเกมลุ้นรางวัลในงานกาชาดมีอะไรบ้าง และอยู่ที่ไหนบ้าง เรามาดูและร่วมสนุกไปด้วยกันครับ อยากบอกว่าเกมเยอะมากจริงๆครับลุ้นสนุกบรรยากาศเฮฮาติดใจเลย และเรามาดูสรุปของรางวัลทั้งหมดไปด้วยกัน ครั้งนี้ผมมางานกาชาดลง mrt สถานีลุมพินี ออกทางออกที่ 3 นะครับ เส้นทางนี้นะครับจะใกล้กับประตูที่ 2 ทางเข้างานกาชาดครับ
คนเยอะเลยนะ เอาแค่คนข้ามถนนนะ
จะมีรถสุขาเคลื่อนที่จอดอยู่หน้าทางเข้าเลยนะครับ
หนึ่งแก้วครับ หนึ่งแก้วนะครับผม ครับผมขอบคุณครับ
และนี่กลายเป็นหนึ่งภารกิจที่ต้องพิชิตครับเมื่อมางานกาชาด โอวัลตินภูเขาไฟ
ได้แล้ว เฮ้ย ดีที่มาเร็ว คิวไม่ยาว
บูธโอวัลตินในงานกาชาดมีทั้งหมด 5 บูธนะครับ เฉพาะบูธที่ 5 ที่ต้องจองออนไลน์มาเท่านั้นนะครับ
วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันในงบ 1,500 บาท มาเล่นเกมตามสุ่ม ดูซิว่าผมจะได้ของอะไรไปบ้าง คาดว่าน่าจะได้รางวัลใหญ่บ้างแหละเนาะ มาดูกันครับ ซุ้มกระทรวงพาณิชย์นะครับ
เอาว่าลองไหม
อะไรอ่ะ
ตัวนี้ล่าสุดก็คือไปงานคอนเสิร์ตเพิ่งจบมาเมื่อกี้เลยนะ
อ๋อ มันคืออะไรอะใบน้ำกัญชา
ใบน้ำกัญชาใช่แล้วค่ะ
ด้วยนะ เอารสอะไรดี
อ๋อ อันไหนดั้งเดิมนะ
อันนี้
อันนั้นโอเคดั้งเดิมนะเดี๋ยวผมลองดั้งเดิมมาได้
ทำไมอ่ะเขาผสมจนจางแล้วกินได้
ทานได้ค่ะแม่
Green Apple
จ้ะ
Green Apple ครับ แล้วก็
ส่วนผมดั้งเดิม
ถ้าดั้งเดิมไปกินที่ห้องก็ได้มี
อ่า
ลองดูลองเปรียบเทียบ
เออลองเปรียบ
ใบสามารถเคี้ยวได้เลยนะคะ
เฮ้ยมีใบด้วยเหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ให้เคี้ยวด้วยนั่นน่ะ
เฮ้ยแล้วอันอื่นก็มีใบเหมือนกันปะ
ไม่มี
อ๋อ งั้นเอาดั้งเดิมนี่แหละ เอาใบด้วยอยากเคี้ยวใบ
ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ย
หมดแล้ว ไปต่อ กรมที่ดินมีสลักตัดบอลกาชาด 20 บาทเอง บาทแล้วครับเอา
ไอโฟนด้วยนะคะ
5 ใบครับ
ได้ค่ะ ไปสองใบทำไมนะ ไปจับเลยไปถ่ายรูปก่อนน้อง900 ไม่พอ
นาทีเดียวนะครับไฟฟ้าออกแล้ว2เครื่องนะครับบัตรราคา 20 บาทแจ็คพอต iPhone 14 นะครับวันนี้รางวัลใหญ่สุดอะไรเนี่ยครับ
มี iPhone มีทีวี
นอกจาก iPhone 14
มอไซค์ใหญ่สุด
เอามอไซค์ใหญ่สุดเนาะ
แต่ขี่ไม่เป็น
ขี่ไม่เป็น
เอาไอโฟนไป
ราคา 20 บาทนะครับซื้อบัตรครับ
นี้
ได้แล้วได้แล้ว
ค่าราคาบัตรนะครับ
กรมการปกครอง
20 บาทนะครับใบละ 20 บาทนะครับ
ใบละ 20 บาทเท่านั้นนะครับตอนนี้ต่อคิวครับ
20 บาทได้กันหลายรางวัลเลยนะคะ
จริงครับ
ครับมาด้วยกันเลยนะครับ เห็นว่ารางวัลใหญ่ยังไม่ออกเลยสงสัยจะออกรอบนี้แหละ รางวัลพิเศษอะไรเอ่ย
พัดลม
พัดลมเ
ถือไว้ถือ
ขอบคุณครับ
เต็มที่เลยค่ะ
ตู้เย็นจักรยานพัดลมตั้งโต๊ะแล้วก็ตุ๊กตา
ครับผม
โอเค
นี่ข้าวหลามมันแตก สลาก100 บาทใช่ไหมครับสลาก1ใบครับ
เลขที่ชอบได้เลยค่ะ
อ๋อโอเคนี่ครับผม
เขียนชื่อกับเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
ครับผมนี่ครับผม
ค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ ครับผม100 บาทนะครับนี่ครับผมขอบคุณนะครับ
แล้วรางวัลยังไงครับ
รางวัลสามารถสแกนได้ทั้งไลน์แอดเฟซบุ๊กค่ะ
วันไหนเอ่ย
วันที่18นี้
18นี้
รางวัลใหญ่สุดอะไรนะครับ
คอนโดค่ะเคเอวา
อ๋ออยู่ตรงไหนฮะ
อยู่หน้ามอธรรมศาสตร์รังสิต
หน้ามอธรรมศาสตร์
มูลค่ากว่า
ที่พูดจะซื้อไง
ล้านบาทเลยนะคะ
อ๋อไม่จะได้เตรียมตัวเพื่อจะย้ายไง
แรง
เก็บของรอเลยค่ะวันที่18นี้
เดี๋ยวดูเส้นทางรอไว้เลยโอเคขอบคุณครับ
ไม่แต่ดวงมาแล้วไง
เอาอีกสักใบไหมคะ
4 ใบครับ ขอบคุณครับผม
ซื้อกันก่อนนะครับผมซื้อบัตรไปละ25 บาทเท่านั้นนะครับเลี้ยวเข้ามาในบูธของเราก่อนได้เลยนะครับผม
เขาต่อยยังไงวะ
ที่เคาน์เตอร์เลยนะคะกี่ใบคะ
4 ใบครับ
แค่เลย เดี๋ยวลุ้นที่เคาน์เตอร์เลยนะคะหน้าเคาน์เตอร์เลยค่ะไปแล้ว
จุดแรกของรางวัลอยู่ตรงนี้
รอบแรกเล่นฟรีค่ะ เล่นฟรีนะคะ และแจกของรางวัลจริงๆด้วยนะคะขอเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับผมเอา4ใบครับ นี่ครับผม
ได้ครับหม้ออบลมร้อนไมโครเวฟต่างๆพวกนี้นะครับมีเยอะแยะ
ขอบคุณครับ
นะครับให้ทุกท่านเนี่ยมาร่วมสนุกกันนะครับร่วมลุ้นโชคร่วมทำบุญกันตรงนี้
อ๋อสมาคมแม่บ้านทหารอากาศโอเค
โอ้โหมีกริ่งดังแบบนี้อีกแล้ว
นี่ครับ4ใบ4ใบครับ
เลือกสี่ลำเลยค่ะ
อ๋อ4ลำเลยนะโอเค อุ้ยเราไม่ได้ออกอะไรนะครับ
เอากลับบ้านไหม
อ๋อเอากลับไหม
แล้วแต่
เอากลับก็ได้ครับผมขอบคุณครับ100 บาทนี่ครับผมขอบคุณครับผลไม้นำโชค
ใครอะ
ไม่ต้องลังเลเลยค่ะแวะก่อนได้นะคะ
ถ่ายแล้ว
กองทัพเรือเรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันมานั่งตากแอร์เย็น
อะไรอ่ะอุ้ยเสาวรส
อ่าฮะ Passion fruit
นี่เรามาแลกของรางวัลกัน นี่ครับผมเอา4ใบนะครับ
ใบนะคะ
อ๋อนี่เหรอโจ๊กจิตรลดา4กล่อง100ลองดูเนาะ เก่งเอา4กล่อง
มีสองรส
อ๋อมี2รสเหรอ
เป็นโจ๊ก ไก่เป็นชิ้นเนื้อไก่
อ๋อ
มีโจ๊กไก่แล้วก็โจ๊กลูกชิ้นไก่
อ๋อนี่เหรอโอเค โจ๊กไก่กับโจ๊กลูกชิ้นไก่ เป็นไงบ้าง นี่เดี๋ยวลองชิม รสไก่กับรสลูกชิ้นไก่นะครับ จุดรับกล้าไม้มงคลนะครับ ม.ธรรมศาสตร์แจกคอนโด อุ้ย
พี่บอกเลยใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
ไป สอยดาวกัน
แวะมาที่บูธของเราได้ซึ่งก็คือ
ไอโฟน14ยิ่งกว่าฉ่ำยิ่งกว่าฉ่ำพูดแค่นี้เลย
สอยดาวครับ
40 50,000นะคะเต็มอ่ะ
40 บาทเอา4ใบ
40 บาทเท่านั้น
โอ้โหถูกมากยังไงดี
5ใบเลย
40 บาทเท่านั้นนะคะก็ได้ลุ้นไอโฟนแล้วนะคะวันนี้ธรรมศาสตร์มองหากันให้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆค่ะสำหรับ
โอเคครับผมขอบคุณครับ สอยดาว5ใบครับ
เดี๋ยวเก็บเลข6หลักนี้ไว้นะคะ สีน้ำเงินเลยค่ะ
สอยทีละดวงเนาะ โอเค
แล้วก็จิ้มดาวสีขาวๆได้เลยค่ะ 5 ครั้ง
ดาวสีขาวๆเลือกได้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะดวงนี้ จากนั้นก็มาแลกของรางวัลนะครับ สอยดาวอ๋อ ซื้อบัตรสอยดาวตรงนี้ใช่ป่ะฮะโอเค
โอเค
อันนี้ โอเค รางวัลใหญ่เป็นอะไรฮะ อ๋อทีวีโอ้ใหญ่
รางวัลใหญ่เป็นรางวัลที่เราไม่ได้อะถามเลย
<laughs> โอเค มาดูกันครับว่าจะได้อะไร เฮ้ยตุ๊กตาก็น่ารัก
ใช่
สงสัยจะได้ตุ๊กตา
ใช่ อยากได้เต่า
อันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ อันนี้ก็ได้เอาตัวไหนดีคะ
เตรียมฉลามไหมอ่ะ
เราเลือกรอเลยไหมโอ้ยจะได้เต่า
ไหนเต่าไหนด้วย
ไม่อยากได้ฉลามอ่ะ
เบอร์ 4
เบอร์ 4คืออะไรฮะ
ได้แฟนน่ะ
ได้แฟนอีกแล้ว
ได้แฟนอันเนี้ยค่ะ
อ๋อโถเอ๋ย
เบอร์ 1ได้ถุงผ้า แล้วก็
อีกแล้วเหรอ
กระบอกน้ำเบอร์ 2ได้ตุ๊กตาเลือกเลยค่ะได้แฟน
เย้ตุ๊กตา
2 อัน ได้ถุงผ้า 1 อัน
อันนี้ไข่ไดโนเสาร์ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ไปต่อไป ตักไข่ไดโนเสาร์20 บาท อ๋อตักตรงนี้เหรอ
เฮ้ยอย่างน้อยมีสองแสงแดด
สอง ตรงไหน ตรงนี้เหรอฮะ ตรงนี้ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า5ใบนี้จะได้อะไรบ้าง5ใบนะ อ๋อนะกระทรวงอุตสาหกรรม5ใบครับ นี่ครับผม5ใบเนาะผม2ใบ
หยิบใส่ในนี้นะคะ
ได้ครับเนี่ยทำไมหาไม่เจอ
ตักขึ้นเหมือนช้อนขึ้นมาเลย
นี่ได้แล้วต่อไปมารับของรางวัลกัน นี่ครับผมโอเค โอ้น่าสนุกใช่ อ่ะได้แล้วอ้าว ตัวนะ ได้แล้ว มาดูกันครับว่าตกปลารอบนี้จะได้อะไรบ้าง อ่ะนี่ครับผม
200เลยจ้า ชิมได้นะคะ จิ้มน้ำสลัดไหมเอาอีกอันหนึ่งอ่ะเอาลอง
กินน้ำสลัด
เอาลองเอาอันใหม่มาจิ้ม มะเขือเทศชิมได้ด้านนี้เลยค่ะจิ้มเยอะหนูจิ้มเยอะ
จิ้มเยอะเลยครับโอเค
เป็นครีมสลัดน้ำมันงาค่ะ
อร่อยอ่ะ เฮ้ยอร่อยอร่อย
อร่อย
มาเอาอันใหม่มาจิ้มหน่อยเอา
โอ้
เรื่องตัวเองเคยร้องไว้แล้วกันนะครับผมเพลงนี้ฮะเรื่องแพ้
อีกเพลงหนึ่งผม อยากจะให้ทุกท่านได้แบบว่าขยับตัวขยับจังหวะกันบ้างนะครับ
จะพัน
อ่ะ
สุดท้ายแล้วครับสุดท้ายแล้วเอ้า
5ใบขอบคุณ5 ใบนะครับ ขอบคุณครับ
เราแจกเป็นกิมมิกก่อนคนที่อยู่ตรงนี้ครับ
สองคนแรกค่ะสองคนแรก
TTT สายทางแห่งการให้ครับ
ติดแฮชแท็กด้วยนะติดแฮชแท็กด้วยนะ
TTT สายทางแห่งการให้ครับให้ไวที่สุดครับ
ส่วนข้าวน้องกะปิรออยู่
5 ลูก
โอเค TTT สายทางโอ้โหไวมากครับเชิญครับขึ้นมาเลยครับขึ้นมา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 
ไข่อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวอันต่อไปเปลี่ยนรับตรงนู้นก่อนรับนู้นก่อนได้คนเดียวฮะได้คนเดียวฮะไวสุดไวสุดไปกันต่อครับ อีกหนึ่งรางวัลครับ
สอง
ก็ดีผมเล่นเกมของผมอันนั้นดีกว่า
มาดูกันครับว่าจะได้อะไร
ยังมีอยู่ไหม
5ใบครับ
1 2 3 4 5 นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาลุ้นกันที่นี่เลยนะจ๊ะแค่20 บาทยังไงก็ได้ ถ้ารอลุ้นวันที่16
เอาอันไหนดี
เลยครับต่อที่หน้า นี่ เขาดาววันที่31เอเชียทีมีคอนเสิร์ตใหญ่พี่ไปนั่งเลยโชคดีด้วย
เรียบร้อย นี่คือของที่ผมได้จากงานกาชาดวันนี้นะครับ ในงบ 2,000 บาท จากที่ตั้งใจว่าจะใช้แค่ 1,500 แต่ ซุ้มเยอะเกินคาดครับ ผมเพลินเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าของที่ได้มีอะไรบ้าง จะคุ้มกับเงินที่ใช้ไปหรือเปล่า มาดูกันครับ เริ่มจากอะไรดีก่อนนะครับ เรามาดูกัน นี่ โอเค จากของกินก่อนแล้วกัน อันแรกนะครับ อะไรนี่ น้ำมันถั่วเหลือง ตาหนุ่ม ต่อไป มาม่าครับ นี่อะไรครับ น้ำตาลมิตรผล นี่ก็น้ำตาลนะ 2 อัน อะไรเนี่ย ผงชูรสอายิโนโมโตะ อันนี้ ปลากระป๋อง เท็ดนี้4กระป๋องนะครับ ต่อไป เหมือนจะเป็นขนม บิสกิตสติ๊ก มะพร้าวแก้ว อันนี้อะไรเนี่ย เบนโตะ นี่ก็เบนโตะ เบนโตะเบนโตะเบนโตะเลยสี่ถุงนะครับ จากหมวดของกินคราวนี้เรามาดู นี่ แลคตาซอย กาโตะน้ำลิ้นจี่ครับ นี่อะไร จับใจน้ำจับเลี้ยง นี่ก็กาโตะ แล้วก็ อันนี้อะไรน้ำจิ้มแจ่วอีสาน นี่อะไรเอ่ยของกินหรือเปล่าไม่ใช่ไลปอนเอฟครับ นี่ก็ไลปอนเอฟ แล้วก็นี่อีก3อัน ปุ๊บปุ๊บ นี่ก็เป็น ไลปอนเอฟแบบเดิม แป้งเบบี้ไมล์ครับ ต่อไปนี่ ทิชชู่3ชิ้นครับ ต่อไป หน้ากากอนามัย1อัน2อัน เฮ้ยอันนี้ดีไซน์สวย3อัน4อัน แล้วอะไรอีกนี่อะไรครับ สบู่กุหลาบ แอลกอฮอล์ hand sanitizer ครับ2อัน วิปโฟมสำหรับล้างหน้าใช่ไหมใช่ ต่อไป กล่องอะไรเอ่ย มาดูกัน ว้าวน่ารัก แก้วน้ำนะครับ เอ๊ะหรือกระติกน้ำ อ๋อเป็นแบบนี้2อัน นี่อีกอันหนึ่ง แหมลายน่ารักเลย ต่อไปอะไรต่อดีนี่ น้องเต่าน่ารักเชียวตุ๊กตา แล้วก็พัดลม 2อันครับแบบไหนไม่ชัด ได้ไหมนี่ถุงใส่ถ่าน แล้วก็อันนี้อะไรครับตุ๊กตาหรืออะไรมาดูกันหน่อย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ๋อ เป็นตุ๊กตา เป็นตุ๊กตา โอเคตุ๊กตาเนาะ กี่อันนี่ ตุ๊กตา3ตัว แล้วก็ อะไร อันนี้ ฮะ sanitize hand sanitize 1อัน แล้วก็พวงกุญแจธรรมศาสตร์1อัน กระเป๋าผ้า อันนี้เรามาดูกระเป๋าผ้าทั้งหมดกัน นี่กระเป๋าผ้านะครับอันที่2แล้วก็นี่กระเป๋าผ้าสีชมพู กระเป๋าผ้าสีฟ้าน้ำเงินน้ำเงิน นี่ก็กระเป๋าผ้า แล้วก็ อันนี้อะไรเอ่ยกระเป๋าผ้า ตัวนี้เป็นกระเป๋า เหมือนกันอีก4ใบ แล้วก็ว้าวอันนี้สวยแฮะดีไซน์สวยเชียว แล้วก็ต่อไปเหลืออะไรเอ่ย นี่ครับ พัดลมวิกเตอร์ตั้งพื้นแบบ12นิ้ว แล้วก็ ตะกร้าอุ้ยอันนี้ชอบ นิ่มดีด้วยเป็นกระเป๋าช้อปปิ้งนะครับ โอเค ไปตรงนี้ แล้วก็เหลืออะไรอีก นี่ครับอันนี้ ได้จากการเล่นเกม ของซุ้มปตท.นะครับ <coughs> เป็นกระเป๋า1ใบ ลายสีนี่ สวยเลยครับ รู้สึกว่านี้จะใช้ คูปองตอนที่ก่อนที่จะไปจับไข่เนาะมีการเล่นรางวัลบนเวทีนิดหน่อยแล้วก็ได้รางวัลมา ส่วนนี้เป็นของข้างในนะครับ เหมือนจะเป็นที่รองแขนเนาะตอนทำงาน แล้วก็กระเป๋า น่าจะใส่เศษเงินปตท.2 ชิ้นนะครับ แล้วก็ นี่สุดท้ายแล้ว มี gift voucher จากเมเจอร์2ใบ พอดีเลยครับกำลังจะไปว่าจะไปดูหนังอวตาร2พอดีเลยที่จะเข้าเร็วๆนี้ ก็อาจจะได้ใช้เลยนะครับเป็นจริงๆตัวนี้ผมไม่ได้เล่นเกมได้มานะแต่ว่ามี พี่คนหนึ่งนะครับเล่นเกมแล้วก็มาติดต่อว่าขอขายต่อได้ไหมเพราะว่าพี่เขาไม่มีแผนที่จะดูหนังอยู่แล้วผมก็เลยซื้อต่อมานะครับ ส่วนอีกอันนึงนี่ครับ อะไรอ่ะ เอเชียทีคอ๋อ บัตรขึ้นอะไรนะชิงช้าสวรรค์ที่เอเชียทีค ทั้งหมด4ใบนะครับว้าว ผมไม่เคยขึ้นเอเชียทีคชิงช้าสวรรค์พอดีเลย ลงตัว4ใบนะครับ โอเค นี่คือทั้งหมด ที่ได้มาในวันนี้นะครับในงบ 2,000 บาท เยี่ยมมาก ของรางวัลจากงานกาชาดครั้งนี้นะครับผมได้ voucher ขึ้นชิงช้าที่เอเชียทีคมาทั้งหมด4ใบ แต่ผมใช้จริงแค่2ใบครับ ก็เลยคิดว่าจะแจกให้กับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ง่ายๆเลยแค่ตอบว่า ในวันนี้ผมเล่นเกมไปทั้งหมดกี่เกมครับ ง่ายใช่ไหมล่ะครับ ตอบมาในคอมเมนต์ได้เลยนะครับทุกท่านที่ตอบถูกผมจะสุ่มรายชื่อแล้วแจกให้1รางวัล มี2ใบนะครับ voucher นี้จะใช้ได้ถึงสิ้นปี 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับดังนั้นเดี๋ยวผมจะรีบสรุปรายชื่อผู้โชคดีวันที่ 18 ธันวาครับและรีบจัดส่ง voucher ให้ทันทีครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วเราเจอกันโอกาสหน้าครับบ๊ายบาย